คำว่ากำลังหาอยู่ในภาษาเกาหลีค่ะ ค่ะคำว่ากำลังหาอยู่อ่ะภาษาเกาหลีนะคะก็คือคำว่า 찾고 있어요 찾고 있어요 กำลังหาอยู่ค่ะ ทีนี้เรากำลังหาอะไรอย่างเช่นเรากำลังหากล่องอ่ะเราก็บอกว่า 박스 찾고 있어요 박스 찾고 있어요 อ่ะหรือ 박스를 찾고 있어요 박스를 찾고 있어요 อ่านะคะ 박스 찾고 있어요 박스를 찾고 있어요 อันเดียวกันนะคะก็แปลว่ากำลังหากล่องอยู่ค่ะ 박스 ก็คือกล่องนะคะส่วน 찾고 있어요 ก็แปลว่ากำลังหาอยู่ก็จะแปลว่ากำลังหากล่องอยู่ค่ะ 박스 찾고 있어요 หรือเรากำลังหาเพื่อนอยู่อ่าเราก็บอกว่า 친구를 찾고 있어요 친구를 찾고 있어요 อ่าก็ 친구 ก็คือเพื่อนนะคะ 찾고 있어 ก็คือกำลังหาก็จะแปลว่ากำลังหาเพื่อนอยู่ค่ะ 친구를 찾고 있어요 กำลังหาเพื่อนอยู่ค่ะ หรือกำลังหาคนอยู่อ่าก็จะเป็น 사람을 찾고 있어요 사람을 찾고 있어요 사람 แปลว่าคนนะคะ 찾고 있어 ก็คือกำลังหาก็จะแปลว่ากำลังหาคนอยู่ ในความหมายตรงนี้อย่างเช่นบริษัทนี้อ่าเขากำลังรับสมัครคนอยู่ก็ใช้คำนี้เหมือนกันนะคะเรากำลังจะไปบอกเพื่อนหรือบอกคนอื่นนะคะว่าเออตรงเนี้ยบริษัทเนี้ยเขากำลังหาคนอยู่นะหมายถึงเขากำลังรับสมัครหาคนอยู่นั่นเองค่ะเราก็บอกว่า อาจจะบอกชื่อบริษัทไปเลยหรือจะบอกว่าตรงนี้อ่ายอกี หรือชอกีใช่ไหมคะเอาเราเอายอกียอกีก่อนเนาะก็บอกว่า 여기 사람을 찾고 있어요 여기 사람을 찾고 있어요 여기 ก็คือตรงนี้นะคะอ่าก็จะแปลว่าตรงนี้เขากำลังหาคนอยู่ความหมายก็คือเขากำลังรับสมัครคนอยู่ก็ได้นะคะในความหมายก็อาจจะเป็นชื่อบริษัทไปเลยอาจจะชื่อบอกชื่อบริษัทนะคะว่าชื่อบริษัทแล้วก็ตามด้วย사람 찾고 있어요 ก็จะแปลว่าบริษัทนั้นอ่ะเขากำลังรับสมัครคนอยู่อ่าความหมายก็คือกำลังหาคนก็คือรับสมัครคนอยู่นั่นเองนะคะ사람 찾고 있어요 กำลังหาคนอยู่ค่ะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือกำลังรับสมัครคนอยู่นั่นเองค่ะค่ะเรากำลังหาอะไรอยู่อ่าแล้วก็ตามด้วยชื่อสิ่งนั้นนะคะแล้วก็ตามด้วย찾고 있어요อ่าก็จะแปลว่ากำลังหาสิ่งนั้นอยู่นะคะ